ที่เพชรบุรีมีหนุ่มอายุ 20 ปีเนี่ยไปขอเงินพ่อแล้วไม่ได้ แค่นี้เลยนะคะ ไม่พอใจคว้ามีดไปไล่ฟันผู้โดยสารที่สถานีรถไฟจนมีผู้บาดเจ็บค่ะ
ฟัน ฟัน
ดูสิคุณผู้ชมอยู่ที่สถานีรถไฟดีๆมาโดนแบบนี้ นี่เป็นสถานีรถไฟเพชรบุรีนะคะจับภาพชายวัยรุ่นเข้าไปกระหน่ำฟันผู้โดยสารแล้วก็วิ่งหลบหนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานายสถาพรอายุ 34 ปี ซึ่งเป็นช่างซ่อมรถยนต์และเป็นผู้บาดเจ็บเดินทางกลับจากโคราชมาลงรถไฟที่นี่แล้วก็นั่งพักที่ชานชาลารอญาติมารับกลับบ้านนะคะอยู่ๆถูกคนร้ายเข้ามาใช้มีดสปาร์ต้าฟัน สัญชาตญาณเขาก็ยกมือกับเอาเข่าเนี่ยป้องกันตัวเองไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
กลายเป็นโดนฟันโอ้โหโดนทั้งที่หน้าอกทั้งที่เข่าทั้งแขนทั้งข้อมือทั้งฝ่ามือเป็นแผลฉกรรจ์ยับเลย
ต่อรถไฟจากกรุงเทพมาลงเพชรบุรี
แล้วผู้บาดเจ็บยืนยันไม่เคยรู้จัก
ซึ่งบ้านแฟนอยู่เพชรบุรีนะคะ
ไม่เคยแม้แต่เห็นหน้าคนร้ายมาก่อนเลย
ก็คือเมื่อวานแล้วก็เข่าซ้ายนะคะ
แล้วตอนอยู่ๆที่วิ่งมาฟันเนี่ยตัวคนร้ายไม่ได้ข่มขู่หรือแสดงท่าทีประสงค์ต่อทรัพย์ด้วย
เนาะ เป็นแผลยาวตรงนี้นะคะอันนี้คือ เส้นเอ็นฉีก
คือฟันอย่างเดียวเลยนะคะและนี่คือสภาพของคุณสถาพรนะคะไปฟังเสียงค่ะ
ไม่รู้จักครับ
เคยเห็นหน้าไม่เคย
ไม่เคยครับ
ครับแล้ว พอเขาเดินวนไปเดินวนมานานไหมเขาเข้ามาหาเราอ่ะ
สองรอบครับ แล้วเขาก็ไปเอามีด ยกแขนกันครับ
อ๋อก็เลยฟันโดนแขน
ครับผมแล้วตรงนี้ด้วย แล้วฟันหัวเข่าอีกครับ
ฟัน
ขณะที่นายยวงภูลสวัสดิ์นายสถานีรถไฟเพชรบุรีก็มาเยี่ยมให้กำลังใจคนเจ็บแล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการติดตามคนร้ายนะคะก็คือมอบภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้ว
ที่แรก แล้วฟันหัวเข่า
ส่วนผู้กำกับการสภ.เมืองเพชรบุรีบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุคือนายสุวิจักรอายุ
ครับผม ที่แรก
20 ปีก็คือเป็นลูกชายพนักงานสถานีรถไฟนี่แหละค่ะขณะเกิดเหตุเนี่ยนายสุวิจักรไปขอเงินพ่อและพ่อไม่ให้
อืม
อารมณ์เสียค่ะเดินมานี่มาเจอคนเจ็บเขานั่งอยู่คาดว่าอาจจะมองหน้ากันไหมอะไรยังไงแล้วเกิดคิดไปเองไม่พอใจขึ้นมาก็เลยไปก่อเหตุดังกล่าวขึ้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปขออนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
ครับ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.